กระทู้ถาม 3.1 กระทู้ถามสดของท่านภัทราภรณ์เก่งรุ่งเรืองชัย เรื่องขอสอบถามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหามลภาวะทางกลิ่นและควันจากโรงงานภายในศูนย์กำจัด มูลฝอยอ่อนนุช เชิญท่านภัทราภรณ์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะดิฉันภัทราภรณ์เก่งรุ่งเรืองชัยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครตัวแทนพ่อแม่พี่น้องเขตบางซื่อค่ะขออนุญาตท่านประธานเปิดสไลด์ประกอบกระทู้ค่ะ
เชิญฝ่ายโสตครับ
ปัญหาเรื่องมลพิษทางกลิ่นและควันดำจากโรงงานภายในศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุชเนี่ยเป็นเรื่องคาราคาซังมาตั้งแต่ท่านผู้ว่าดิฉันและเพื่อนสมาชิกหาเสียงในปี 2565 แล้วนะคะปีนี้ 2568 เนี่ยเราจะหมดวาระกันปีหน้าแล้วข่าวก็ออกเยอะแยะมากมายนะคะดิฉันก็ไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมปัญหานี้มันยังแก้ไม่ได้สักทีนะคะทั้งที่โรงงานที่สร้างปัญหาเนี่ยก็เป็นของกรุงเทพมหานครเองหรือมันมีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่านะคะดิฉันก็เลยตั้งกระทู้เข้าสภามาค่ะเพื่อติดตามความคืบหน้ากับท่านผู้ว่าโดยตรงในวันนี้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีการติดตามกันเลยนะคะอันนี้ไล่มาตั้งแต่สสณัฐพงษ์เปรมพูลสวัสดิ์พรรคประชาชนเนี่ยก็นำเข้าอภิปรายในรัฐสภาหารือในกมธ.นะคะถึงขั้นเข้ามาคุยกับท่านผู้ว่าเองส่วนตัวเนี่ยก็มีมาแล้วค่ะสก.เอกวินโชคประสบรวยเนี่ยก็ตั้งยติถามในสภากรุงเทพมหานครดิฉันเองก็เคยนำเรื่องนี้เข้าในคณะกรรมการการรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมมาแล้วถึง2ครั้งนะคะก็ยังไม่จบสักทีค่ะถัดไปค่ะ วันนี้ดิฉันขอพาท่านไปดูที่เพจ Facebook นะผู้ได้รับผลกระทบจากกลิ่นโรงงานขยะ 800 ตันอ่อนนุช 86 ค่ะที่รวมประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบบริเวณโรงขยะอ่อนนุชกว่า 1,900 ครัวเรือนนะคะถ้าตีกลมๆค่ะว่าบ้านหนึ่งมี 4 คนเนี่ยก็ 7,600 คนแล้วนะคะท่านจะถือว่าพวกเขาเป็นฐานเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าของท่านก็ได้นะคะเผื่อท่านจะได้มีแรงจูงใจในการทำงานค่ะถัดไปค่ะ นี่เป็น feedback ของการจัดการปัญหาของท่านในปีนี้นะคะดิฉันเอามาให้ท่านอ่านนะคะเผื่อว่าเสียงของพวกเขาจะดังมาถึงท่านบ้างค่ะว่าการต้องดมกลิ่นขยะเหม็นเน่าทุกวันเนี่ยมันรู้สึกยังไง แม้แต่โรงพยาบาลสิรินธรของกรุงเทพมหานครในเขตประเวศเองเนี่ยกลิ่นก็ยังไปถึงนะคะคนไข้ของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยป่วยแล้วก็ยังจะต้องมานอนดมกลิ่นขยะอีกค่ะถัดไปค่ะ ถึงแม้ท่านจะปิดโรงขยะ 800 ตันไปแล้วนะคะกลิ่นก็ยังอยู่ค่ะซึ่งจากข้อมูลที่ดิฉันได้รับมาเนี่ยกลิ่นปัจจุบันมาจากศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุช 600 ตันและ 1,000 ตันนะคะที่มีโรงหมักปุ๋ยอยู่ด้วย ทุกครั้งที่ถามไปค่ะคำตอบที่ดิฉันและเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับก็จะเป็นการให้รอโรงขยะทั้งสองโรงนี้หมดสัญญาในเดือนธันวาคมปี 2569 แล้วก็เดือนมิถุนายนปี 2570 แต่พวกเราไม่เคยได้รับคำตอบเลยค่ะว่าระหว่างนี้เนี่ยท่านจะแก้ไขอย่างไร ประชาชนจะต้องทนดมกันไปแบบนี้กว่าอีก2ปีใช่หรือไม่ ถัดไปค่ะ ท่านรองผู้ว่าจักรพันธ์เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตลอดเวลานะคะ ปีที่แล้วท่านก็ไปแล้วก็ปรับปรุงเป็นระบบปิด มีการติดตั้งประตูบางส่วนนะคะ ปีนี้เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ไปอีกค่ะ แล้วก็ไปปรับปรุงเป็นระบบปิดเหมือนเดิม ดิฉันได้ฟังการประชุมที่ท่านไปชี้แจงเรื่องนี้กับกมธ.งบประมาณเมื่อวานนะคะคำตอบที่ท่านให้เนี่ยก็ไม่ลงรายละเอียดเหมือนเดิมนะคะว่าตกลงระบบปิดเนี่ยมันปิดตรงไหนบ้างมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะถัดไปค่ะ นี่เป็นภาพล่าสุดจากหน้างานนะคะแล้วด้านขวาเนี่ยเป็นภาพจากเพจของกรุงเทพมหานครตอนนี้ท่านไปตรวจเมื่อต้นเดือนนะคะก็ยังเปิดอยู่ค่ะดิฉันสงสัยมากๆค่ะว่ามันปิดยากปิดเย็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ หรือนี่มันเป็นการดึงเวลาให้สัญญาหมดทางบริษัทจ้างเหมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องลงทุนปรับปรุงเพิ่มใช่หรือไม่ และดิฉันก็ทราบแล้วนะคะว่ามันมีการของงบประมาณปี 2569 เพื่อจัดหาอุปกรณ์ติดตั้งระบบบำบัดกลิ่นสำหรับโรงหมักปุ๋ยอินทรีย์แต่ที่ดิฉันสอบถามในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่วนของโรงหมักปุ๋ยนะคะที่เหม็นแต่มันรวมถึงส่วนของโรงพักขยะแล้วก็โรงคัดแยกด้วยค่ะ คำถามแรกของดิฉันก็คืออุปสรรคของการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นจากศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุช600 และ 1,000 ตันเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรคะทำไมมันถึงแก้ไม่ได้สักทีคะ
ขอบคุณทางท่านภัทราภรณ์ครับเรียนเชิญทางฝ่ายบริหารครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับนี่แล้วก็ปัญหาเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่กทมต้องดูแลรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตท่านรองจักรพันธ์ช่วยชี้แจงเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับขออนุญาตใช้สไลด์นะครับ หน้าแรกเนี่ยนะครับเป็นการแสดงถึงภาพนะครับ โรงอ่อนนุชนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมีโรงขยะทั้งหมดเนี่ย5โรงนะครับซึ่งใน5โรงเนี่ย น่าจะมีการแก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่2โรงนะครับคือของ พันตันฝังกบนะครับกับของ MBT เขาระบบเนี่ยนะครับดำเนินการแก้ไขหมดเรียบร้อยแล้วจะมีปัญหาเนี่ยนะครับก็คือ3โรง ก็คือขยะติดเชื้อ แล้วก็หมักปุ๋ยพันตันกับ600ตันครับหน้าถัดไปฮะ สิ่งที่กรุงเทพมหานครนะครับได้พยายามทำเนี่ยความจริงนี่ไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำนะครับทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 ในการทำนั้นนะครับก็มีการแจ้งเป็นหนังสือ ให้ผู้ประกอบการนะครับหน้าถัดไปนะครับดำเนินการ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหน้าถัดไปฮะ โดยสรุปแล้วนะครับที่มีหนังสือแจ้งไปทั้งหมดเนี่ยนะครับสรุปได้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยแจ้งไปเนี่ยนะครับสองส่วน ส่วนแรกคือนะครับ การที่ปฏิบัติตามสัญญา ซึ่งก็ยอมรับว่า บริษัททั้ง1,000 ตันกับ600 ตันเนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญา แล้วก็ยอมรับความจริงว่า สำนักสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือผมต้องกลับดูแลด้วยแหละนะครับไม่ได้มีการดำเนินการอย่างบริษัทเนี่ยอย่างจริงจังอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับ ไม่มีการปรับ ทางบริษัทเลยถึงค่าปรับนั้นนะครับจะไม่มากแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีการปรับเลย นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการคุยครั้งสุดท้ายแล้วนะครับตามสัญญาเนี่ย ถ้าเกิดในกรณีบริษัททำไม่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็มีแผนให้บริษัททำเนี่ยตามที่ได้กำหนด นะครับมีทั้งแผนมีทั้งขั้นตอนมีทั้งแบบประเมินถ้าบริษัทไม่สามารถทำตามสัญญาได้เนี่ยก็ต้องมีการเริ่มปรับตามสัญญานั่นคือสิ่งที่สัญญาระบุไว้แต่ก็ยอมรับว่าบางส่วนนั้นเนี่ยนะครับสัญญาไม่ได้ระบุไว้ แต่ได้มีการสั่งเพิ่มเติมไปนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับได้แจ้งไปทั้งหมดเนี่ย5เรื่อง นะครับเรื่องแรกคือ ทุกโรงเนี่ยนะครับจะต้องปรับปรุงให้เป็นระบบปิด ก็ยอมรับนะครับว่าสัญญาไม่มี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เรียนแล้วเนี่ยไปล่าสุดนะครับบริษัทเริ่มทำจริง แต่ยังไม่เรียบร้อยก็ยอมรับอันที่สองนะครับจะต้องมีการติดตั้งระบบบำบัดอากาศ ที่อ่อนนุชในขณะนี้นะครับมีเพียง2โรงเท่านั้น ที่มีระบบบำบัดอากาศที่เป็นไปตาม ที่เราได้คุยกัน ก็คือที่ MBT กับที่ฝังกบ 1,000 ตันนะครับมีการติดตั้งนะครับเครื่องวัดกลิ่นนะครับ MBT ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการติดตั้งประตูอัตโนมัตินะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการติดตั้งกล้อง CCTV ยอมรับว่าในส่วนของ600 ตันกับ 1,000 ตันนะครับระบบปิดเนี่ยเขาเริ่มทำจริง นะครับแต่ยังไม่เรียบร้อย หน้าถัดไปครับ นะครับอันนี้ของ1,000 ตันเนี่ยเขาทำ จบหมดแล้วทุกเรื่องนะครับที่ใช้คำว่าระบบติดปิดแล้วมีทั้งเครื่อง วัดกลิ่น ตลอดจนนะครับประตูเนี่ยปิดเปิดอัตโนมัติหน้าถัดไปครับ ในส่วนของ MBT นะครับทำเสร็จทุกกรณีที่ได้มีการแจ้งให้ทราบและก็สั่งการไปหน้าถัดไปครับ นะครับในส่วนของ600ตันกับ1,000ตันยอมรับว่าในขณะนี้ได้เริ่มมีการแก้ไขแต่ยังดำเนินการไม่เสร็จ 100% แต่เริ่มทำแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันทางบริษัทเนี่ยนะครับเขาก็มีการติดเครื่องวัดกลิ่นนะครับ3เครื่อง ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ระหว่างที่เขาเนี่ยดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วคงจะไปดูผลการทำงานของเขาแต่เรื่องระบบปิดเริ่มแล้วนะครับแต่ทำเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต ตอบคำถามเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับขอบคุณ
ขอบคุณครับเชิญท่านภัทราภรณ์คำถามที่2ครับ
ขอบคุณที่ท่านให้ข้อมูลนะคะ ซึ่งตัวที่มีปัญหาเนี่ยก็คือตัวโรงสองโรงสุดท้ายนะคะที่ท่านชี้แจงที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ คำถามของดิฉันเนี่ยก็คือทั้งสองโรงนี้เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกัน ซึ่งก็น่าจะมีการดำเนินการคล้ายกันนะคะ ตัวระบบปิดเนี่ยที่ท่านได้ชี้แจงไปเนี่ยดิฉันอยากทราบรายละเอียดนะคะว่าได้มีการปิดส่วนไหนไปแล้วบ้างจริงๆนะคะแล้วก็ไทม์ไลน์ที่จะเสร็จเป็นระบบปิด 100% ทั้งหมดเนี่ยเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ดิฉันขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่า จากที่ได้รับฟังเสียงประชาชนมาเนี่ยตัวม่านพลาสติกแล้วก็ตัวประตูเนี่ย มันมีการทำขึ้นจริงนะคะแต่ว่าเมื่อเวลาดำเนินการจริงเนี่ยพอเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ยังเปิดอยู่นะคะอันนี้ก็ขอฝากท่านนะคะ
คำถามที่2
เมื่อกี้ถามไปแล้วนะคะถามว่าระบบปิดเนี่ยไทม์ไลน์จะเป็นยังไงคะแล้วก็จะเสร็จ
โอเค
100% เมื่อไหร่คะ
ขอบคุณครับเรียนเชิญทางฝ่ายบริหารครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมเองนะครับก็ได้เชิญบริษัทเขามาคุย นะครับบอกให้เขาทำระบบปิดนะครับ ก็ยอมรับว่าสิ่งที่ผมสั่งไปนะครับสัญญาไม่ได้เขียนไว้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการทำงานของบริษัทเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามสัญญาแล้วสัญญานั้นเนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องการดูแลเรื่องสภาวะ สิ่งแวดล้อมภายในโรงงานด้วยนะครับ ในขณะนี้บริษัทเริ่มทำแต่ถามว่าเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ผมก็ส่งให้เขาเนี่ยนะครับสั่งให้เขาเนี่ยจะทำแผนมาให้ผมก็ยอมรับว่าในขณะนี้แผนยังไม่ได้มานะครับหลังจากที่ไปดูครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กำชับว่าจะต้องมีแผนการทำเนี่ย ให้ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีแผนอย่างชัดเจนว่าจะทำได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประเด็นพอสมควรผมยอมรับนะครับว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเริ่ม เซ็นสัญญามาตั้งแต่ปี 62 นะครับแล้วหมดปี 70 หรือปี 59 แล้วหมดปี 69 ซึ่งไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะครับว่าสองโรงเนี่ยอาจจะเกิดมาก่อนที่คณะผู้บริหารชุดนี้จะมาแต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีหน้าที่ดำเนินการเนี่ยให้เป็นไปตาม สัญญาอย่างน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแผนการทำงานอย่างชัดเจนนะครับผมจะเชิญเข้ามาคุยพร้อมกับสำนักสิ่งแวดล้อมให้ชัดเจนว่าเขาจะสามารถทำให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยได้เมื่อไหร่แล้วก็เน้นว่าเรื่องการปฏิบัติตามสัญญานะครับจะต้องทำ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ยอมรับนะครับว่าบริษัทเนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาอย่างแท้จริง แล้วก็ยอมรับว่า นะครับในส่วนของผู้ควบคุมและตรวจรับงานเนี่ย ก็ไม่ได้มีการปฏิบัติตามสัญญาอย่าง ครบถ้วนถูกต้องเหมือนกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านภัทราภรณ์คำถามที่3ครับ
ดิฉันขอเป็นคำถามต่อเนื่องได้ไหมคะ เมื่อกี้ที่ท่านรองจักรพันธ์ค่ะขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะที่ท่านกล่าวว่ามีผู้ควบคุมงานที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยดิฉันอยากทราบว่าเป็นผู้ควบคุมงานจากฝ่ายไหนคะ
ครับคำถามต่อเนื่องครับเชิญทางฝ่ายบริหารครับ
ก็เป็นคณะกรรมการนะครับที่ทางสำนักสิ่งแวดล้อมตั้งมานะครับซึ่ง ผมก็คุยเรื่องนี้นะครับมาหลายครั้งอันนี้ผมไม่ปัดความรับผิดชอบเนี่ย เพราะผมก็คิดว่าถ้าเกิดในกรณีผมกำกับดูแลสำนักสิ่งแวดล้อม ถ้าสำนักงานถ้าเกิดสำนักสิ่งแวดล้อมกรรมการควบคุมกรรมการตรวจกลางจ้างนะครับทำไม่เรียบร้อยความรับผิดอยู่ที่ผมด้วย นะครับผมคงปัดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ผมต้องกำกับดูแล นะครับขอบคุณครับ
ครับเชิญคำถามที่3ครับท่านภัทราภรณ์ครับ
ขออนุญาตสไลด์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้จะไปเรื่องมลพิษควันดำจากโรงกำจัดมูลฝอยติดเชื้ออ่อนนุชนะคะที่ปิดอยู่บางเตาตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีการติดตั้งปล่องควันฆ่ามลพิษเพื่อให้เข้าสู่ระบบตรวจสอบคุณภาพอากาศจากปล่องอย่างต่อเนื่องหรือเซมส์นะคะซึ่งจากประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องกำหนดให้โรงงานต้องติดตั้งเครื่องมือหรือเครื่องอุปกรณ์พิเศษเพื่อรายงานมลพิษจากปล่องโรงงานพ.ศ. 2565 ได้กำหนดระยะเวลาให้โรงงานรวมถึงโรงกำจัดมูลฝอยติดเชื้อนี้ต้องติดตั้งให้เสร็จภายในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2570 ถัดไปค่ะ แต่ต่อมานะคะมีประกาศใหม่ฉบับที่2ค่ะให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่31ธันวาคม 2568 ปีนี้แทนนะคะคำถามสุดท้ายของดิฉันก็คือท่านจะสามารถทำได้ในกำหนดระยะเวลาตามกฎหมายหรือไม่และท่านจะใช้งบประมาณส่วนไหนเพื่อทำให้ทันค่ะ
ขอบคุณครับเชิญฝ่ายบริหารคำถามสุดท้ายครับคำถามที่3ครับ
ครับขออนุญาตใช้สไลด์สุดท้ายนะครับ ปัญหาที่ โรงอ่อนนุชนะครับหน้าสุดท้ายครับ ก็คงจะมีปัญหาเฉพาะโรงขยะติดเชื้อเท่านั้น ที่อ่อนนุชนะครับมีโรงขยะติดเชื้อเนี่ยทั้งหมดนะครับ อยู่3โรง ใน3โรงนี้นะครับมีอยู่โรงหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องควันได้ ซึ่งต้องมีการซ่อมแซม ในขณะนี้สำนักสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีคำสั่ง ให้โรงนี้นะครับหยุด ทำงานไปแล้ว นะครับ แล้วในขณะเดียวกันถ้าโรงนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องควันได้เนี่ยก็จะไม่ให้ทำการเผาขยะติดเชื้อที่โรงนี้แต่ในขณะเดียวกันใน2โรงนั้นเนี่ยนะครับอยู่ระหว่าง ทำงานอยู่แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องควันได้เพราะเขามีระบบกำจัดควันเนี่ยนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์เพราะฉะนั้นในส่วนโรงที่กำลังปิดอยู่และไม่สามารถที่จะเผาขยะติดเชื้อได้เนี่ยนะครับสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับก็ต้องดำเนินการปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทางท่านรองผู้ว่านะครับครับท่านภัทราภรณ์เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ท่านให้ในวันนี้นะคะดิฉันคิดว่าเป็น ข้อมูลที่มีความจริงใจนะคะแล้วก็ลงรายละเอียดมากกว่าทุกครั้งที่ท่านเคย ให้ข้อมูลมานะคะก็ดิฉันจะถือว่าสิ่งที่ท่านได้กล่าวในวันนี้นะคะเป็นคำมั่นสัญญาต่อพี่น้องประชาชนในเขตประเวศสะพานสูงสวนหลวงลาดกระบังมีนบุรีบางนาและพี่น้องประชาชนในสมุทรปราการบางส่วนด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าท่านจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังอีกค่ะขอบคุณค่ะ